โอ้ยกะสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เนาะพ่อพ่อพ่อกับแม่น้องน้ำผิงน้องอุทัยกำลังยกย้ายโต๊ะเพิ่นน่ะ เพิ่นโทรมาว่ากำลังสิเอาโต๊ะหินมาให้พ่อแม่พี่น้องเลยโดย อืม ตอนนี้ที่เพิ่นก็จำกัด จะ โอ้เชว่างไว้นี่บ่ตัวนี้ พอดีเราไว้ให้สร้างเพิ่นพักผ่อน โดยสบายดีไว้เด้อล่ะ ว่าสิกลับรถโต๊ะเพิ่นมาพอดี <laughs> หาน้องไทยใส่ไปเลยล่ะ กินนี่ว่าสิกลับแล้วรถโต๊ะเพิ่นมาฮอดพอดีเฮ้ยพี่น้องเอ้ยโดย อ่ะเพิ่นออกเพิ่นมาได้บ่ทงมี เพราะว่าแถบนี้ก็ยังยันช่างเพิ่นเฮ็ดเนาะยังเกะยันเกะกะช่าง เดี๋ยวเอาเข้าไว้บ่งใดบ่งหนึงก่อนเฮ็ดเฮือนแล้วจังยกย้ายใหม่
ใจได้ถึงหัวบันนัง
นี่ก็คาดินอยู่
ยังสิเอาเขาได้ยังบ่ถูกเอามาอีก
เป็นยัง
เอาเขาเทือละสิ้น
โดย
เอาเขาไปชิ้นไปชิ้น
เข้าเป็นชิ้นได้ตัวหิน
ตีนก็อยู่แต่ตีนอันนั้นมันก็อยู่
ใบก็อยู่แต่ใบ
เจาะเข้าตรงไหน
ยังก็อยู่แต่นะ
นี่นี่วางเตียงนี่เลย
เออ เอาเข้าพุ่นบ่
เออ
เกี่ยวเข้าได้บ่นั่นน่ะ
เขาสิวงเขาได้บ่
ฮะ ตั้งไว้แถวนี้ก่อนได้ไปก่อนเนาะ
สร้างเพิ่นมาวันที่ยันมันยันเพิ่นนั่นเพิ่นน่ะ
ตอนนี้ก็ได้ขี่รถพ้น
ฮะ
อ๋อ
ยังเกะกะบ่
โดยเพราะว่าเพิ่นต้องเอาของมารถเพิ่นถอยมาสิบ่ไล่เวลาเครื่องมา
เดี๋ยวเข้าไปพุ่นก่อนแล้วก็แล้วจัง
เตียงนี่เอาไว้ในก็ได้ตู้เอาเอาโต๊ะหินน่ะอยู่นอก
แล้วจังจัดเนาะ
อย่าว่าให้เราเบาอยู่ในนี่มันโยมลงให้แน่นี่
โดย <laughs> เด้มาแล้วผู้
มาแล้วมาแล้ว
มา
อ้าวว่ะนี่
เอาน้องมาอันนี้
ลูกได้ไหม ลง
อ๋อ
มันจง
ยาวเลยยาวเลย
มาส่งถึงที่
มาส่งถึงที่
งอนไม่
พี่ทั้งพี่ก็ย่อโต๊ะ
เอาเลยเอาเลยตะปูแปะ
ชื่อเหรอ
เนาะ
เอา
มาไหม
ยาวเลย
พอแล้วป้า
มาเลย
ป้าเที่ยวก่อนนะ
ว่าจะจำนี่ได้เลยไว้
นี่นี่
โอ้ยไปดีครับ
เอาบ่อยบ้าน
โดยโดยสบายดี
ได้จังปัด
ครับคนโต้ไว้นี่รถเนาะ
โอ พ่อ เพิ่นว่าบ่นี่บ่เพิ่นบ่ให้ไว้นะอ้ายเพราะว่าเพิ่นเอาเครื่องของมา
ถอยมานี่แล้วก็จังเพิ่นสิเอาเข้านี่
เอาเข้าไว้ในก่อนโดย
เอาได้บ่ เออ
หามยังไป
เพราะว่าเวลาเพิ่นเอาเครื่องมาเฮ็ดเฮือนเด้
ดีบ่มันสิ
มาลงเลย
ลงง่ายบ่
ไปได้วงประหาร
ก่อน
โอ้สิปัดก่อน
ปัดยัง
ประตู
ออกแม่ออกมาพี่มันเกะกะเขานะ
ขี้ดินคือกันก็ยังปัด โอ้ยองค์นี่
<laughs> เบิ่งบ่ตรงนี้
เพาะเพาะมันนักหันเพาะ
ทางประตูจับ
ปัด
ปัดอย่างดี
ระวังหัวเด้อเราไปหลายบาทนี่ แนวใดก็มีเด้อมองจงเลย
โธ่
เอามาตำแท้พอใหญ่
โอ้ยจำเลยลูกเอ้ยทำทำยาก
เพื่อน เพ่เนี่ย
ควันเนาะ
ทำอะไรละ
ทุกอย่างได้เฮือนกำลังงามเลย
ลายลายรอบเลยได้น่ะ
สองหน่วยบ่
หน่วยเดียวแต่มันเป็นชุดใหญ่ นางละสิบคนผู้
โอ้
อ่ะ
ไม่คานเขาไปยังนี่
อืม
ไปเลยแป้งเอาเนาะ
ถ้าบ่ค่าทรายกับป้าไปหันก็ได้
ไปตามสภาพ
แมน
เพราะว่าดินยังบ่
ป้าไปหัน
วางคน
แล้ว
เดี๋ยวอันว่ามันแล้วทั่วจังง่ายหลายมันง่ายหลายอยู่แล้ว
นั้นแล้ว
โดย
บัดมันในแล้วมันอย่างไรจังง่ายนั่น
ไว้อยู่นอก
อ้อร้อน
โอ้
นี่ไว้อยู่นอกนี่ได้
แฮ่งอันบ่ายแฮ่งร้อน
มันเข้าบ่ได้ดอกมันบ่ล้ม
เออป้าบ้านนี้คนนี้
เอากระพุ้ยเนี่ยไปก็ได้ตู้เอากระพุ้ยเนี่ยไปอีกได้ยังให้เป็นเอา
พูดพูดนะ
พูดไป
ถอยออกไปนอกพู
นะจงไปใช้นี่
พูนไปทางพู
ข้างหน้าฮะ
ทางบ่อนนั้น
เออได้ได้
มาส่งถึงที่
ไว้เต็กรูปแบบหมดแล้วเนาะ อะไรยังเขาตำลังมันตัว เนี่ย
โดยโดย เอาวางไว้เดี๋ยวเจ้าจัดให้เฮาแน่ เพราะว่าประตูเราบ่เคยได้เราชันได้ประตู
โอ้สูงขนาดเนาะเพื่อนคนนี้เนาะ
สูงวะ
สูงงามขัดสูง
งามบ่
ใครอยู่มีคนย่องงามเนาะ
หามัน
งามแล้วคนมาเห็นแห่กับคนงาม
โอ้ อยากได้อย่างได้ขาย่องนี่
เติมจักแสนจักหาซิบ
คิดว่ารุดจักแสนวะ
ร้อนตื่นแล้วย่องเลย
ขอเพื่อนมาเพื่อนรุดได้ขอเติม
เออมาหาได้คนหนึ่งมะ
ไปเลยจัดให้
หาในปันหนึ่ง
ไปเลย
จักคนหนึ่งเด้อ
คนหนึ่งสองคนก็ดีบ่
คนหนึ่งสองคนก็ได้แล้ว
ต่างบ่
บ่เห็นเลยใช่แล้ว
นี่นี่นี่
จับจับจะมียกขึ้น ขอคันบ่เห็นก็บ่ใช่เราเห็นแล้วอยากใช่ เอา ไป
เลย
ยก
เพื่อนไว้ให้ สร้างเพื่อนไว้นั่งกินข้าว
ตั้งที่นี่นะ ตั้งบ่ ตั้งอยู่ลุ่มนี่
ไปฟังนั่นเลยเด้อ เลย
มันเพื่อนตัวนี้มันก็ต่ำเนาะแบบพอดีหามก็พอดี
แมน
ระวังเนี่ย
อืม
โอ้นี่ใส่หลายคน
ตัวนั้นหน่ะหน้าโต๊ะ
เบิดระเบิด
ยังตัวใหญ่บัด
หน้าใหญ่เลย
กลางเออหมอดับผู้เดียวก็ได้มันแห้งเลย
อืม <laughs> ยองลูกน้องก็เป็นเนาะโอ้
ไม่บอก
โดยโอ้
ครับค่อยๆวางเด้ออย่าติดผูกเด้อ
ตรงนั้นมันได้ประตูเราเรียนนาเช็ดอ่ะ
มันสิเมียนใหม่อีกเนาะตัวนี้มันใส่ชุนบ่ได้เด้อมันจ่อนี่มันจะป้าอยู่นี่
เนาะ
มันเป็นเมียนมองใหม่แล้วจะเอาไปใส่ใหม่ เอาเที่ยงเที่ยงเที่ยง
อืม
ทิ้งมาพี่อีก อืม เออไว้ตามพื้นแล้วไปก่อน
อ่าได้โตพักเลย
เออครับ
ลองลองจัดเบิ่งดูอ้าย
เอาเอาตัวนี้เข้าไปเพิ่นแล้วเป็นยัง
ใช่
เขาเลยเนาะถ่ายรูปเนาะ
บ่โดยจอกอ่ะโดย
ยันว่าแมนยันว่าเพิ่นนะตัวตัวนี้ได้สักกับแมนบ่ตัวนี้น่ะ
แมนแมนโต๊ะอันในหน้าดังนี่
บ่มันบ่อยู่
นะ ไปครับ
บ่เที่ยงแล้วอัน
ใช้จุ่มน้ำมาเช็ดพอเท่าให้จุ่มน้ำมา
ดินบ่
น้องอุทัยเช็ดน้ำไปอันอันซับน้ำก็ได้
เช็ด
ให้น้องอุทัยเฮ็ด
มาสิจุ่มน้ำ
ใช้น้องอุทัยนะนี่ผู้นี้บ่
โดย
นี่แหละ
แม่
โอ
โดย
นี่แหละน้องอุทัย
้ อุทัยคนดัง
โอ้ไทยคนดัง
นี่นะ แค่
เอามาเลย
ขาวไว้ค่ะ
อยู่นั่นเลย
ประตูเราสั่นได้เราดีใจ
เออ นี่ใจก่อน
ดีใจ
ดีใจ
ทางนี้เจ้าค่ะ
เอาเข้าแล้วเนาะ
โอ้มีหม่องที่แบบให้สร้างนั่งกินข้าวกินน้ำเนาะวางไว้
แม่นแม่น
โดย โอ้นั่นน่ะแนวห้องของเพิ่นบ่แม่นน่ะนะ
ผมให้ได้ให้แต่
เอาให้เพิ่นให้
แม่น
เร็ว
บ่ให้ได้แล้วอ่ะ
เร็วเอาหน่อย
ให้แต่ทำนี่ได้
ยังจะไปเอากระดาษเอาไปขายอยู่
เออมาเอาแนวห้องหากินขอยบ่ให้ได้
เออ
ประตูประตูหัวเลย
ทำมึงหวานเนาะ
อ่าเบิ่งเรา
อืมโดย
เออ
มันเพิ่นบ่เพียงตามพื้นเพิ่นอะไรเพิ่นเมียนเอาเอง
เออไม่ความ
แม่นพื้นเพิ่นยังบ่เพียงก็แล้วแล้ว
คักเด้อ
แมน
แล้วจังจัดเอาดอก
เอาให้จุ่มน้ำมาเช็ดแม่นี่
น้องอุทัยเพิ่นกำลังไปอาหามาอยู่
ใช่
ไปหาผู้
บ่มันในวง
น้องก็ได้จัดถ่ายอยู่
มาเฮ็ดให้อันคักๆเด้อสะ
ว่างามเลย เนาะ
งามบ่
ใจแล้วงาม
ถ้าขอบใจทั้งพ่อกับแม่เพิ่นเด้อ
ขอบใจพอเนาะ
โดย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 
โดย
ขอบใจ ขอบใจ
แล้วล่ะบ่ทางห้านเพิ่นบัดนี้
เนี่ย
แล้วล่ะจัดแล้วแหละเนาะ
อืม
ยังยังยังอย่าเผาเด้งเพิ่น
ใช้ประตู เอาเงินมาเบิกแน่บัดนี้
แล้วเหรอได้ แล้วเหรอได้แล้วเหรอได้
ทำไมเนี่ย
เอาเงินมาเบิกเจ้าของห้านเพิ่
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เช็ดก่อนเช็ดบ่ผ่านบ่เขาจังได้จ่ายเงิน
นบัดนี้
ผ่าน
เบิกน้ำมันประตูแหล้วเงิน
เออ
นี่
ปั้นเอาก่อนเออ
อ่า
เออ
ระวังแต่หัวโดนคือหั่นแหละ
แมน ร้อยเพิ่นเฮ็ดหยังแล้วเรียบร้อยก่อนจะเอาออกมานอก
อืมอืมแม่น
เออ
เออ
โดย
เอา
อืม
เออแม่นนักเลย
เอาใจรถ
โดยเช็ดแต่เทิงก่อนด่ะ
เจ็ด เออ
ใจตัวใหญ่
เช็ดตัวใหญ่ก่อนเพราะว่าเพิ่นเอาผ้าเอาผ้าเอา
มันเอาลง
นั่นไง
นี่ เออ
อย่าตั้งขอบตั้งนั่นเลย
ดวงแห้งนะ มันไม่เจ็บอ่ะ
แห้งๆแหละ
โอ้ยไหลมันแตกตู้
ฮะ
สีมันสิลอก เลยอ่ะเราลองให้น้องเช็ดเบิ่งก่อนว่าเอี่ยมบ่น้องอุทัยมักบ่จึงได้จ่ายเงินได้
เออ
เนาะ เลยไอ้เมียมันมานำบ่บ่นี่
ในรถอยู่ในรถ
ทางเจ๊ใหญ่ใจดีเพิ่นบ่
อ๋อ
อยู่ในรถเป็นขี้คุยเนี่ยมื้อนี้
หักหักต่างไว้เลยค่ะ
อืม
เอ
<laughs> หักตังไว้ทั้งง่ายเพิ่น
เพิ่นบ่ยอมลงจาก
เฮ้ยมันเกี้ยง
แม่น
รถเลยมันฮ้อนเพิ่นว่า
เพิ่นฮ้อนเนาะ
นี่เราบอกเลยนี่
เช็ดไว้
เออ
นี่
ยังขอบ่
อืม
เออ
มันแล้วเพิ่นยังสิย้ายอยู่
เลย
มัน
เด้
ยังสิย้าย
โอ้ยง่าย
ไม่เช็ดตั้ง
อยู่ให้มันแล้ว
เป็นไหนดีใจบ่น้องลาอุทัย
แบบนี้ฮะ
โอ้
โดย
อ่า
พอแล้ว
ผู้บ่าวมานั่งลิ้นน้ำก็มีบ่อนนั่งเลยเด้บัดนี้
แน่
ย่างย่างตัวนั้นยังบ่พอให้คิดตัวนั้น
เออ
<laughs> ให้น้องใหญ่ให้ฮอดเช้าปลายก่อน
ฟังความสาวบุญเด้อ
ยังน้อยอยู่
<laughs> บ่ได้ให้น้องรู้จักความก่อนตัวน่ะ
เบิ่งสาวบุญคนงามเป็นแบบอย่าง
พูด นาน <laughs> นาน
ทั้งงามทั้งเก่งนี่
โอ้ยเห็นย่องไว้สิหาจกเงินให้ได้เนาะ
ธุรกิจเอ็มร้อยแล้วมื้อนี้
ดีใจ
ดีใจเนี่ย
แม่นบ่
เออเนาะ
เอาเงินมาจ่ายเพิ่นแม่ขาดโต๊ะ
เออจ้าร้ายหายใจเพิ่ม
เอามาชู
เดี๋ยวเดี๋ยวได้น้องไทยเสร็จแล้วกันจะไปเบิกเงินในประตู
อีก
เออว่าง
เออเบิกเงินในประตูแล้ว
เออ น้องอุทัยนี่หลานบ่
ถ้าดูเธอ
ฮะ
เนาะ
น้องอุทัยนี่เป็นหลานบ่
เป็นลานพ่อตู้เพิ่นนั่นกับน้องเพิ่นน้องเพิ่นมีสองคนพี่น้อง
นะ
น้องอุทัยน้องดัน
เมื่อนั่งที่ตะวันเนี่ย
เอ้า
นะพ่อตู้ใจเย็นๆก็ได้
เสร็จแล้วประตูเสร็จแล้ว
น้องกระเซ็นไหม
น้องเสร็จแล้ว
เรานี่ชิมักเฮ็ดละเอียด
อืม
แม่น
โอ้ตู้เพิ่น
ดีแล้วอ่ะบ่อยมันกับ
ตะกี้เพิ่นอยู่แถวหลักหกหลักห้า
นี่เห็นไหม
เคยเห็นเพิ่นบ่
เฒ่านี่เห็นแล้ว
อ๋อ
เราเห็นเนี่ย
กี้เพิ่นก็อยู่ประจำห้องเรื่อยหลักหกเนาะ
เออ
แม่นบ่
ห่าน
แล้วที่
เอาไปมาบัดฮู้จักกันอีก
เดี๋ยว
หูจัง
เคย
อ
เป็นื
รู้จัก
ม
การเรื่อยเด้
แล้วคนใหญ่ลงเลย
มันมือตะวันหูจักก็เบิ้ล
เออตะกี้
ทำแล้วเที่ยว
เต็ม
เพิ่นก็อยู่
ไปขาย
เต็ม
หลักเจ็ดนี่
ขายนี่
แม
เออ่
นเอา
แล้วตีรถหรือว่าแล้ว
เอาแล้วสับประตู
เออ
บัดนี้จะได้รุ่นพิเศษแล้วบัด
เย่ขอเพิ่นละลาย
เออ
อ้าวนั่งได้บาดนี้
เออ
เขามานั่งแล้วแม่
เลย
ลองเว้ย เอา
นี่เลย
ฟังนี้ได้ล่ะ
โตชุดงามหนูได้เพิ่นชื่อให้นี่ก็ได้บ่แม่นโอ้
เนาะงามเลย
โอ้สุดใหญ่เลย
ชุดใหญ่เลย
ชุดใหญ่ชุดงามชุดคักหนูได้นี่ฮะ
ชุดไหน งามเนาะ บ้านโต
พาโทษเหรอ
โต
คือคือนั่งกับเตียงอยู่ว่ะตู้
ขึ้น
ฮะบ่ระวังนั่งเตียงนั่นกับตัวนี้ตัวไหนคัก
นั่งกินข้าวกินสบายบัดนี้เนาะมีกับข้าว
มองเอง
บ่คือวะ
กับน้ำมานั่งพากันนั่งเล่น
มอง
อ๋อ
นั่ง
บ่คือแล้วตัวนี้ฮ้อนตูดช่ำบาดดิตากแดดมาเลย
เนี่ยมันตากแดด
อ่าโดยเท่าไรนี่ไอ้
มันจะเรียน มา
ล้านสองแสนกีบ
โอ้เอ้าคือคุยกันว่า
เอานั่งอยึดสั่นั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งมึงดูหันไปชูดมึงดูฮะ
นั่งก่อนนั่งพิสูจน์เบิ่งก่อน
คือบ่ฮ้อนแท้นี่
โอ้ยฮ้อนของแท้มันต้องฮ้อนต้องเย็นนะ
เอ๊ะ อ่ะ
มีฮ้อนมีเย็นบ่
เพื่อไรใครย่อยแล้วย่อโตลงมันนัก
เอ อ เลย อันนี้คือบ่ได้คิดค่าส่ง
บ่
แมนรับตัวเมืองเขาบริกิตค่าส่งบริการส่งฟรี
โอ้ถ้าบ้านนอกเมืองหันคือจะไปส่งให้ทางน้องนางเอ้ยบรรตาหันคิดค่าส่งตัวนี้
บ่บ่บ่ บ่ลิ้น
คิดค่าส่งตัวนั้นมันไกล
แมน เมืองเลยบอกค่าส่งตามระยะทาง
เอาไว้กระตา
อ
อ้าฮ้อน
ใกล้ไกลสำใด
ืมตัวนี้หันราคาขายเลยบ่ได้คิด
ทูมัน
แมน
ค่าส่ง
ลูกไปไปปรับไว้มัน
ราคาขายนำตัวเมืองเลยมันยังอยู่ขอบเขตตัวเมืองเขาอยู่นะเนี่ย
อ๋อ โดยโดย
หลักสิบสองเนี่ย
อืมประตูเบิกเงินแน่ตู้
อืม
ฮะ
อ่านเสือกกระรุดอะบาดนี้
เออเต้าฮ้อนอะไรเนาะ
ฮอดเนาะ ยืดได้เนาะ
โดย
เฮ้ออ๋อเจ้าบ่จื้อเขาดอกเขาจื้อเจ้า
จื้ออยู่
คนบ่มีไผคือแล้วก็บ่คือไผ
จื้อ
เออ
เออ
ยือบ่
โดยเดี๋ยวชอบหาเงินจ่ายทั้งเพิ่นก่อน
อยู่ในไส
อยู่
ซะ
นั่งหาเนี่ย
เอ
บ่ตะกี้คอยอยู่ในเฮือนพ่อเฒ่าจันค่าย
อ
เออเนี่ยเนาะเออ
ฮู้บ่เออ
บอกว่ามาฮู้จักกันเคยเห็นเคยเห็นเราเห็นโรงงานเก็บกระป๋องกระป๋องอ่ะนี่หนึ่งล้านเนาะ
โอ้
หนึ่งล้านบ่นับก็ได้เนาะเพราะว่านับเลย
โดย บ่ได้นับก่อนได้อ้ายเอ้ยออกจาก
เออนับไปก่อน
โดยออกจากกันว่า
เอา
<laughs> โดยอ่าอันนี้ไปอันเนาะ
เอา เอาพ่อบาดนี้พ่อเป็นที่เรียบร้อยเด้อ
พอโดยโดย
ผมขอบใจละลายๆเด้อ
ขอบใจนะเดี๋ยวนะ
อืมเราขอบใจละลายๆเด้อที่ใช้บริการ
<laughs>
เออขอบใจละลายๆคือกันแม่สาวบุญเด้อเอาครับก่อน
โดยโดยฮะขอบใจหลายๆเนาะวันหน้า
ยังมีออเดอร์ไปส่งหมองอื่นอีกอยู่
โดย โอ้โดยโดย
บ้านซอกบ้านนี้
ขอบใจละลายทั้งห้านเพิ่น
เออขอบใจละลาย
อืม จะไปส่งทางมันซอกต่ออีก
อ๋อ
นั่งเลยนั่งนั่งเลย
โดย
โดยโดยนั่งอ่ะประตูนั่งก่อน
ไม่ต้องมานั่งด้วยค่ะ
นั่งไหม
เนาะนั่งมึงดูประตูเป็นได้คักอยู่บ่
เรียนน้องอุทัยลงมาดิ่นตอนแรง
เออ
เออ
นั่งเล่นได้สบาย
ว่า
ปลาตัวสิ
บ้านนี้
ยังห่อนก้นตัวตรวจ
อ่อนเนาะ
เพราะว่าเพิ่น
เออ
นอนได้เลยนอนได้เลยน้องอุทัยว่ะ
ตากแดดมาเนาะ
ได้เลย
แบบเดียวกับเพื่อนเอื้อย
อืม
ราคาเดียวกันเลย
อืม
อืมอันนี้อันโบแม่นนั่นนี่ผ้าที่เพิ่นเอาห้องปกมา
บุญ กระดามัน
เดี๋ยวเขาจังเช็ดเอาตัวนี้
อืม
มันบ่แม่นว่าไอ้โต๊ะขาว
บ่ผู้ผู้ใหญ่บ่นี่
โดยลูกบ่มีชื่อแหล้ว
เออ พ่อ พ่อนั่งไหนเนาะ
โดย
นั่งนี่จะนั่งกลางแล้วนี่มันสิหักนั่งใกล้ๆตีนมัน
<laughs> ประตู
โอ้ยพ่อนั่ง
<laughs> ประตู
อืม
เฮ็ดหน้าดีใจเฮ็ดแบบไร
เออ
มาพูดหันมาพูดเฮ็ดหน้าดีใจเฮ็ดแบบไร
เออ
เฮ็ดหน้าดีใจ
เฮ็ดแบบดีใจว่าน่ะยิ้มบ่แม่นเนาะ
นี่
น่าดีใจยิ้ม
<laughs>
นี่มาแล้ว
โอ
เอ
เนี่ย
้
อแล้วแล้วเอาอีกวันหนึงด้วยเฮ็ดหน้าดีใจด้วย
นี่
ดีใจ
นี่ใจ
เออดีใจเนาะ
เออโดยเมื่อกี้นี่ทางชบูญหันว่าสิกลับแล้วพอดีโทรหาเพิ่นเพิ่นบอกว่าหาคนงานย่อโต๊ะให้เพิ่นว่า
อ่า เออ
เลย
ซื้อกับกระพุ้ยอย่างมากให้เพิ่นแล้ว
อืม
โดย มาเปลี่ยนให้เพิ่นเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนในหั่นแหละ
อืม
อย่าลืมที่ทำตามสัญญาเด้อ
บ่บ่ลืมบ่ลืมบ่บ่ดังเยิน
โดย
ถ้ามาบัดหน้าได้จากประตูยังเห็นอีกใส่น้ำอีกได้ซะ
บ่ลืม
ให้เอาทางให้เอาทางขึ้นวะ
บ่เห็นบ่เห็น บ่เห็นเอาคือไอ้
บ่เห็น
เห็นกับบ่เป็นหยังแต่กลัวไว้
<laughs>
แต่บ่ให้ใส่น้ำ
บ่ให้ใช้น้ำได้แต่ว่าใส่ก่อยปูนทันได้อยู่
แม่น
เออ
แต่บ่ให้เอามา
ปล่อยปูน
เออ
ได้แต่ว่า
ใช้
เออ
ใส่แบบเอามานั่น
โดย
เออเข้าใจ
เพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นบ่อยากให้ใช้
อันนี้น้ำสะอาดเนาะ
แม
แม่น
่น
ใช่น้ำสะอาดน้ำน้ำ
เดี๋ยวอุทัยพัดแล้วก็
อืม
เอาน้ำมาไปเลยเอาใช้
แม่นทางงานเพิ่นบ่ได้ล้าง
เนาะ มันแรงเขาจะน้ำ
เนาะ
นี่นะ
โดย อันนี้หั่นก็โต๊ะนี่หั่นสิบอกให้น้องอุทัยขอบคุญขอบคุณทางพ่อเพิ่นเด้อล่ะเด้อ
ลั่นคือ
โด ล้าน
สองแสน
หนึ่งล้านสองแสน
สองแสน
โดยถ้าไปนอกเมืองหั่นเพิ่นคิดล้านหก แต่นี่ในเมืองน่ะเพิ่นคิดราคาขายเพิ่นบ่ได้คิดค่าราคาส่ง
อืม เออ งามนี้
งามอีดีแล้ววะ
งามนี้
งามเลย
งาม
โอ้
คอยบอกเคยบอกเลย
ยมือเช้าเนี่ยลูกเปิดอันอีสัง
เออ
โอ้ย
โอ้ยเปิด
เอ็มสี่สาม
อืม
เมื่อพ่อก็เจอกันเรื่องเพียงเพียงเดียวเพราะว่ามัน
กอดอัน อันตู้ไปเลยเอาเขาอะ
ก่อนนั่นนะพ่อ
บ่
อันนี้จะบุญก็ยัง
เขาหาตู้เขาไปใช้ตู้เขาไปใช้เขา
เนาะ
อ๋อย่าหรอกตู้เอ้ยโดยแล้วจังเบิ่ง
พ่อเป็นป่าไว้
อื
ไรจังว่า
ครับ
มโดยโดย
ไปพ่อนอ้อพ่อนอ้ออยู่แม่
<laughs>
โอ้
เออ
โดยโดย
นี่ฉันน้อย อยากพ่อนี่
เจ้าหน้าพอด
อือ
โอ้
พ่อน้ำมันลำ
อืมบ่เคยพอดบ่
พ่อนเคย
เคยเราเคยพ่น
อ๋
พ่อ
เขียว
อ
เคยพ่อน
ตะกี้เห็นในนี่แล้วบ่เคยจะเขียวพอเป็นพี่ช้างว่าดีใจกระดอกกระเดี่ยแม่ว่า
พ่อน ลำมูไม่ พ่อนนะ
อืม
บ่ดีเลย
น้องร้านได้ฉลาดดีใจว่าได้โต๊ะนี่ ดีใจ
ห้องแห้งแน่
อ่า
นี่คือกูนี่
<laughs> ดีใจเลยเนาะล่ะเนาะ
เมื่อคืนนี่ชานที่ดินก็พอเพิ่นชานแล้วก็โยก
เอาแล้วไก่แดง
โดยโดย
เทิง
มันเนาะ
ไปชาวเนียน ที่ว่าซื้อโต๊ะนี่ก็เป็นเงินของพ่อที่เอ้ยซื้อถังมาให้จำได้บ่ พ่อยัง
เฮาก็บ่รู้
เอ้า
ลืมเลยได้อมันก็ลืมนะนี่ได้
<laughs> เออ
พอยุง
พ่อบุญยุ่ง
พอบุญยุงครับ
พ่อบุญยุ่งกับแม่เฮือง
แม่เออบ่แม่นแม่แม่คุณ
เอ้ยแม่คุณ โดยขอโทษน้อง
แล้วก็น้องปิ่นแก้วนางปิ่นแก้ว
น้อง โดย
แม่นก็เป็นน้องฮักของเพิ่น
ปิน ทั้งมีสามท่านมีพ่อบุญยุ่งแล้วก็
สมทบกันมา
มีแม่คุณ แล้วก็นางปิ่นแก้ว
แม่นเพิ่นอยู่แคนาดา
สามคน โดย
เออ
เพิ่นอยู่ทางต่างประเทศเพิ่นแหละเพิ่นได้ซอยๆมา แม่คุณนี่น้องอุทัยจำได้บ่ล่ะเพิ่นเคยดินนี่ก็เป็นของเพิ่นได้ที่เอาเข้าเฮือนนี่
ที่เอาเข้าเฮือน
โดย
แล้วก็ชื่อน้ำให้น้องใช้นี่ก็เป็นของเพิ่น
ชื่อน้ำ แม่น
โดย
โดยเป็นคนคนเจ้าเก่าเจ้าเดิมที่มีบุญคุณกับชุมเจ้า
แต่เพิ่นสิมาทาง
โดยมา
เบาเบาบ่หยัง
บ่เสียง
บ่เสียงเนาะ
เรื่องดินนะเนาะ
แม่น
โดยแต่ตอนนี้เพิ่นได้มอบให้เฮาว่าให้มาเป็นสะพานบุญให้
โดย
ซื้อทางแน่แล้วก็เอาเงินมาให้มอบน้องอุทัยแน่แล้วก็สุดท้ายนี่คือโต๊ะ
แล้วก็โต๊ะแน่
โดย
นี่บอดี้
อืมโดย
นี่เนาะ
แม่นยัง
โดย
ตัวพูดตัวพูด
ตายบ่ประตู
เอาบัดนี้พ่อตู้ ขอบใจทั้งพ่อกับแม่ จากกทั้งอันว่าอัน
ขอบ ขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจดีเอ้ย
เด้อเอื้อยหรือว่าน้องเนาะ ปิ่นมณีน่ะ
โดยโดยโดย
ให้เจ้า
โดยมันไหน
อัน ทุกว่าคือแข็งเด้อ
โดยโดยโดย
โดย
ให้เจ้าจะรู้ต่อไปเด้อ
โอ้ยไม่อยากกินนะ
สาธุเนาะ
เออ
โดย
เออให้เจ้าจะมี
สาธุโดย
กว่าเก่า เออ
โดย
โดยโดย
แล้ววันนี้ให้น้องอุทัยล่ะขอบคุณขอบคุณทั้งพ่อเพิ่นทั้งสามท่าน
เอาไหม เออโอ้ยห้อนเนี่ย
ฮ้อนบ่
การห้อน
ไปแล้วไปแล้วหัน
อันนี้ <laughs> เอาล่ะตั้งใจขอบคุณขอบคุณเพิ่นไทยเอ้ยชื่อให้เอ้ยบ่มีปัญญาซื้อได้นี่โต๊ะนี่
บ่มีนะ
ก็แม่นแล้วเป็นสายบุญซื่อๆลูกเอ้ย
เนี่ย
แม่นเฮากับได้เป็นสะพานบุญให้ทั้งผู้ใหญ่เพิ่น
โดย
เป็นเจ้าพานบุญมาสวย
โดย
แม่น
เพิ่นสวยมาเฮาก็จังได้
มันได้เราขึ้นนี่เนาะน้ำมัน
ถ้าให้ทั้งเอ้ยกับไม้ซื้อนี่ก็สิเบิดปัญญาคือกันนั่นแหละนี่
เดี๋ยวขึ้นไปพิชักผ้าอยู่พี่แล้วเนี่ยมันหนักเลย
โด ย
ขึ้นใช้
อ่ะขอบใจทั้งพ่อกับแม่เพิ่นกับอันว่าเอ้ยปิ่นมณีเนาะ
ขอบใจไหมลูก
โดยเอาล่ะ
โดย ขอบบุญขอบคุณเด้อพ่อเด้อแม่เด้อที่ซื้อโต๊ะให้ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยตลอดไปเด้อ ให้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลาน ให้มีเงินทองของไหลมาเด้อพ่อเด้อแม่เด้อ ให้ลูกเท่าใดก็ขอให้กลับคืนร้อยเท่าพันเท่าเด้อ
โดย
ขอบบุญขอบคุณ
โดย
เนาะ
เป็นตู้เราเป็นหมอลำเรื่องเคยเอิ้นอยากฟังอวยพรวัดหนึ่งดู
ได้บัตรขึ้นเฮือนนี่ได้ให้ได้ให้ได้ฟังเลยเนาะ
มันเป็นบ่ลูก
โดยอาไม่ตู้อันนี้ขอบใจทั้งพ่อกับแม่แล้วก็เอ้ยปิ่นมณีเนาะ
ลูกก็ได้ ถูกเอ้ยลูกเอ้ยเป็นสะพานบุญให้ แม่นี่ก็ได้ให้สุขภาพเข้มแข็งให้อยู่ดีมีแรงเด้อตามไปได้ก็ได้ขึ้นให้มาก็ให้ร้อยเท่าพันเท่าเด้อลูกเด้อสาธุขอขอบใจ
โดย
โดย น้องนันได้ฉลาดขอบใจพ่อกับแม่เด้อสามทานอ่ะหนุ่มมือล่ะหนุ่มมือไว้ไว้เอ้ยบุญชื่อ
มือขอบใจ
ใจเพิ่นน่ะแม่
ขอบใจเพื่อนชื่อขอบใจเด้
ขอบใจเด้อพ่อแม่เอ้
ขอบใจก็ได้ลูก
อเบ้าดู
เออ
อันนั้นดูจะ
เออขอบใจทั้งสามท่านเด้อเบ้าดู
ขอบบุญขอบคุณเด้อพ่อแม่เอ้ยที่ซื้อโต๊ะให้หลานขอให้สุขภาพเข้มแข็งร่ำรวยตลอดไป
โอ้ เก่ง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 ใช่ว่าบ่เป็นนะฮะตัวอะไรอันนี้
เก่งนี่ว่า เนาะ
เออเก่งเก่ง
อวยพรเก่งก็บ่อยากอวยพรเนาะ
วันนี้นั่นไผมากะอวยพรเด้อล่ะเด้อ
เออ
นี่อวยพรซ้ำนี่แล้ว นี่แหละเก่งแล้วนี่ <laughs> ภาษาเฮาจะได้เมื่อได้พุ่นน่ะหลังสงกรานต์เพิ่นได้สิ
แม่น
เด้อเด้อ
มาเยี่ยมอีก
นบนนั่ง
โดยโดยเอาปีใหม่มาได้
โดย
ไพ่ผ่าน
สาธุ
เขา ยังมา
โดย
อยู่ดีมีแห้งลูกเอ
โดยโดย
เขายัง้พูดกว่า
ยสุขภาพเข้มแข็งเบิดทั้งสอืงเด้อลูกเด้
อ ม
โดย
แล้ว
ออ
โดยโดย
มันเนาะ
ยู่ดีมีแห้งเด้อลูกเด้อ
สาธุเนาะโดยโดย
พอให้พอได้เนาะ
โดยโดย
ปากบนไหน
โดย
แค่น้อย
ป้าสาวว่าต้องมีวันนี้เนาะ
เออ
เมื่อป้าก็ได้ล่ะเด้อโดยโดยอ่ะสบายดีล่ะ
ผู้แล้วจัง
ด
ได้
โดย
ีขอบขอบใจ
พ้อกันอีกเทื่อนึง
เออ
ลูกให้อยู่ดี
โดย
โดยโดย
เมื่อยเมื่อย
เมื่อย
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 หามโต๊ะซำนี้เมื่อย
หมอ
โอ
มัน้ดีใจดิ
โจ้มันดีใจ
ดีใจจนเมื่อย
ดีใจ
ดีใจจนเมื่อยประตู
ดีใจ
โอ้
เออ
ได้เงินมาเนี่ยนี่เนี่ย
อ๋อโดย
เพื่อนใหม่ก็ได้โต๊ะ
เออ
ได้นี่
งามก็ได้
อันนี้ก็ได้
ได้ลูกหล่ะ
อ
เนาะ
ปีใหืม่ใกล้สิมาฮอดแล้วนี่
มโดย
เออ
มีแต่สิ่งใหม่ๆเข้ามาบัดนี้
แม่นมันแน่มัน
อืมโดย
แม่น โต๊ะก็ไม่เฮือนก็
ปะ
ต้องมาช่วยบอกเนาะแม่
ไม่ แม่น
โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยมื้อนี้ก็ได้เอาทั้งโต๊ะทั้งถังไม้เพื่อนพ่อแม่พี่น้องเลย โดยก็ต้องขอบคุญขอบคุณทางพอ บุญยุงแล้วก็แม่คุณหลายๆเด้อเนาะแล้วก็ทั้งเอื้อยปิ่นมณี ทั้งสามท่านเนาะโดยก็ต้องขอบคุญขอบคุณหลายๆขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งให้เด้อ เป็นโฮภูมิเป็นโฮมโพโฮมไซให้ลูกให้หลานไปต่อไปเนาะโดยแต่คลิปนี้เพื่อนพี่น้องก็ต้องขอบคุณขอบคุณทั้งผู้ใหญ่ใจดีที่เข้ามาชมคลิปเมน้องน้ำผิงตั้งแต่ต้นจนจบเนาะโดยแต่คลิปนี้ไปได้พ่อแม่พี่น้องกราบคำว่าสบายดีสวัสดีเด้อโดย